มาผมแดดดี้กับนครไม่หลับไหลฮะนครไม่หลับไม่นอนจะรอดหรือเปล่า แดดดี้จะรอดหรือเปล่าฮะ ผมบอกเลยว่า เซอร์เขาอยู่นี่แล้ว เออเนี่ยเข้ามงเข้าไม้เนี่ย หนึ่งทีแบบแพทเซียเอ็มดิโอ เอ็มดิโอ ปิปเปอร์ไป ปิปเปอร์เพิ่มอย่างงี้ฮะเอาไม่มีปิปเปอร์หมด อืม เอาวะ โดนแล้วโดนแล้วหนึ่งคน ผมต้องปิปเปอร์อย่างงี้ฮะไม่ให้ปั่นไม่ให้ปั่น วางไป น้ำหอมน้ำหอมรออยู่ จอยเออตีจอยไปก่อนครับผมไม่ให้ปั่นไม่ให้ปั่นไม่ให้ปั่นครับผม ถึงจะอยู่กันแถวนี้ ยืนอยู่ข้างบนนะฮะไม่ปั่นเครื่อง มาเลเซียพยายามคลานนะฮะพยายามคลานอยู่ เรียกว่าโซนฮะโซนไม่ให้ปั่น จอยว่ะ จอยแจก skill จอยแจก skill ลุกเองมันคือรู้เรื่องฮะ เอาแล้วแล้วตรงนี้ ลงมาโดนไม่โดนครับผมเสียสเปรย์ฟรี ผมคอดิเตอร์ว่ะ พุ่งไปอืมโดนหนึ่งเคี้ยวผมแพทลุกยังมีคนมาแตะหรือเปล่า เอาแล้วละตรงนี้ งานสุดดักเออผมกดผิด ผมต้องตีเบิ้ลเออตีก่อนหนึ่งทีแตะแตะแล้วแตะแล้วแตะแล้วเออแตะกันแล้ว ตามไปหาแพทเซียกันฮะ ย้ายแพทรอดสตันผมมาสตันผมมาหนึ่งทีเออตามมาหนึ่งทีอย่างนั้นแหละ เอ้ยตีไม่โดนเฉย เออ เอาอะ มุมเมื่อกี้คือไม่น่ารอดนะฮะ เอ้ยใจแห้งแล้วฮะใจแห้งแล้วใจแห้งแล้วคนนี้ เอาไว้แห้งก่อนทีละคนฮะ ไม่รู้ว่าจะแห้งเร็วหรือเปล่านะอันนี้ เครื่องนี้เก่าไปแหละ ยังยังยังเอาให้แห้งทีละตัวกันฮะ อ่ายังอยู่ข้างบนอยู่ฮะสำน้ำหอม ยิ่งแห้งแน่นอนฮะบอกเลย โดนยื้อไปนานฮะตอนแรก แห้งแน่นอนฮะไม่มีใครมา อยู่ให้ละน่าจะคงไม่ทันผมก็ไม่รู้เหมือนกันฮะต้องลองดู ลองดูให้ชัวร์จริงๆผม ก็ไม่รู้ว่าจะชัวร์หรือเปล่าฮะ จะแห้งชัวร์หรือเปล่าแต่คิดว่าน่าจะแห้งเอาเดินชนแล้วเนี่ย น่าจะแห้งไม่น่าลุกทัน แห้งมาแล้ว ตายล้มไปแล้วผมน้ำหอมคนนี้ เฮ้ยมีรอยเท้าด้วยครับมีคนหนึ่ง เราวาง peeper คุมมันก่อนฮะน้ำหอมคานแบบไวจริงพุ่งไป พุ่งไป พุ่งไป เอาละช็อตนี้ peeper แป๊บ พุ่งไปเอ้ยหลบได้ป่ะครับคนคนนี้ รอบนี้หลบได้แล้ว เอออีไตอีไต ดึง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 วิ่งย้อนกลับมาก็เลยโดนเจ็ด หก ห้าสี่ เรียบร้อยครับผม กลับไปดูน้ำหอมกันฮะเครื่องนั้นเสร็จไป น้ำหอมจะลุกเองหรือเปล่า มันจะมีการลุกเองเกิดขึ้นฮะ ว่าผมคุม mechanic ดีกว่า นะเสียจ่อยหมดเลยครับผมเพราะว่าตอนแรกปั่นฟรีนะฮะแล้วก็ อ่ามีคนไปช่วยตรงนี้ แสดงว่าไม่ยอมลุกเองนะฮะรอเพื่อนแตะ เอาละผมตรงนี้เปิดกล่องนะฮะ daddy มาแล้วจ้า daddy มาแล้วเออไม่โดน เติมเติมพลังงาน เข้าไป โดนครับผมตายซาโยนาระ เออเรียบร้อย น่าจะแห้งตายผมลุกไม่น่าทัน นะครับ ลุกไม่ทันแน่นอนฮะน้ำหอมครบชา ตึ๊ดตึ๊ดตึ้งตึ๊ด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 ตึ้ง เก็บสียากว่ะ daddy อ่ะ อืม พุ่งไปอ้าวไม่โดนเลย ช็อตเมื่อกี้ต้องโดนแล้วจริง พุ่งแบบใจเย็นฮะ ไม่ผมไม่พุ่ง ผมต้องตีใจเย็นๆน้ำหอมแห้งแน่นอน ยังเถื่อน daddy กิ้ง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 คานไวกันจังเลย เอาลุกทันครับผมผมคิดว่าแห้งตาย น่าจะลุกเองทันฮะด้วยความปริ่ม แต่เวลาลุกขึ้นมาก็จะเห็นเป็นไฮไลท์นิดนึงฮะ นี่คืออะไรที่ดีมาก ปีนไป ไม่ได้มีการหน้าต่างนะฮะแต่ว่าปีนไปก่อน เออพุ่งไปโอ้ไม่ได้ผม ไม่ได้จริง ไงดีตรงนี้ พุ่งไปเอ้ยโดนโดน ตายตายไว้ท่าทุบนี้อย่างหัวเลยฮะ จริงๆแหงตายไปคนหนึ่ง แต่มันเก็บสี่ยากเลยนะเห็น daddy เนี่ย ต้องทำให้เธอลุกเองฮะ ลุกเองทั้งคู่ แล้วก็แบบปล่อยลมแห้งพร้อมกันฮะ ต่อให้ปล่อยลมแห้งพร้อมกันถ้าเกิดลมลงท่อนี่ก็น่าจะรอดกันอยู่ เฮ้ยเฮ้ยติดติดติด พลังงานมันจะเกินแล้วฮะ เกินไปละมันจะเกิน ตึ้งเจอผมเจอน้ำหอม มาผม daddy มาแล้วจ้า รอพลังงานฟื้นฟูนะฮะ โอเครอด พุ่งไป อุ้ยเกือบโดนรถชน พุ่งไป พุ่งไปเอ้ยไม่โดนไม่เป็นไร เดินไปตีก็พอเรียบร้อยครับผมโดนหนึ่งที daddy เดินตามไป ด้วยความไวของ daddy นั้น น่าจะจับได้ครับผมเรียบร้อยฮะโอ้โหแห้งตายไปแล้วงั้นลงท่อหรือเปล่าฮะ เออหมุนหมุนตรงท่อ หรืออะไร ตัวที่ไม่สามารถเก็บสีได้ง่ายๆอ่ะ เออ อยู่ตรงท่อแล้วแน่เลย หัว ยืนอยู่ตรงท่อ นั่นไงยืนรอด้วย เออ เอาว่ะ มายิงก่อนด้วยเออ เออยืนรอหน้าท่อรอยิงอย่างนี้มูลี่นะเรา อย่างนี้มีความมูลี่ hunter บทสีชาตินะครับผมกับลุงนะฮะลุง daddy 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 ต้องเจอเซอร์ข้างหน้าเนี่ย เจอว่ะ เจอแล้วหนึ่ง เออติดติด เออพับไม้ก็เลยโดน เออมีนกมาบัง แต่ผมตีไม่ติด ถือไม้ไปกันฮะ เอาหาย แงกแงก ตามไป เข้าไหมเออเรียบร้อยผม เครื่องสั่นยับยับเลยนะ มาเพื่อโซนมาเพื่อโซน ผู้อย่างรู้เอ้า ตีไม่ทัน มีคนวิ่งมาว่ะ คนล้มเป็นกันบ้าง เอาว่ะ เรียกว่าอะไรไงอือแต่ฮิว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 จริงจริง เอา หมอล้มแทน หมอล้มแทน พุ่งไป พุ่งไปอืมเรียบร้อยผม คืออะไรคือโค้งไม่ทันเหรอ ตึ้ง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  เข้าเครื่องฮะเข้าเครื่อง มีเครื่องไหนสั่นไหมไม่เห็นนะ ตึ้ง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  ปีเปอร์ปีเปอร์ กลับไปหาคนล้มไปไป กลับไปหาคนล้มกลับไปหาคนล้ม ครับถ้ายังไม่ช่วยกันนี่คือแห้งตายกันหมดแน่นอน ตึ้ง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  ยังไงดีหมอ ยังไงดีคุณหมอ ยังไงดีคุณหมอ หมอลุกหรือเปล่า แล้วหมอคนนี้ก็จะแห้งแล้ว หมอยังคลายอยู่ฮะยังไม่ยอมลุก คลายด้วยความไวสูง ล้มสองอีกล้มสอง เฮ้ยน้ำหอมลุกว่ะ อ้าวเดินกลับมาหาเดดดี้ ตายเลยครับผม หมอคนนี้ก็คือลายไปนู่นนะฮะวิ่งไปนู่นวิ่งไปนู่น ไป เดดดี้มาแล้วจ้า เดดดี้จะพุ่งไปเก็บให้หมดเลย พุ่งไป ไปไหนละหมอ อ๋ออยู่อย่างงี้ ลุกอืม ตาย บอกเลยว่า ถ้าคลานอยู่นี่คือลุกไม่ทันแน่นอน ตึ้ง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 หมูขึ้นนะฮะ อาจจะมีคนซุ่มมาช่วยฮะ นักบวชหญิงใช่ไหม ผู้ยังรู้ เฮ้ยเครื่องเสร็จว่ะ ไม่แน่ใจว่าจะลุกทันหรือเปล่านะ เอาลุกทันเฉย ยืนฮิวแล้วฮะยืนฮิวแล้ว ฮิวไวด้วยหมอเนี่ย หมอนี่ตัวดีเลยฮะสำหรับการแก้ทางแกดดี้ อ้าว รอยเท้านี้คือหมอเจอแล้วเจอแล้ว เจอหมอละ เจอแล้วครับ มาแล้ว ผมจะมาแล้ว อืมไม่โดน ไม่เป็นเออตีไม่โดนด้วย หมุนหมุนรอบตัวหมุนหมุนรอบตัว นะหมุนรอบตัวทำไมตีไม่โดน ทุบไป อืมไม่โดน ไม่โดน เอาโดนว่ะ เออดิ พังไม้ไป ตายพลังของแดดดี้ เฮงตายไปหนึ่งฮะ อ่ะโซนเครื่องกัน ครับขอบคุณที่พาดาวมันจะวีนะครับผมเลยสอนเลยว่าพี่แอร์ไม่ได้เป็นฮันที่น่ารักอ่อนโยนเหมือนหน้าตาอ้าว ไม่ได้เป็นฮันที่น่ารักอ่อนโยนแน่นอน ตึ้งตัวนั้นเป็นตัวใหม่โกงไหม มันก็โกงโกงระดับหนึ่งอะมันก็แบบก็โดนจุกได้อะมันก็เป็นฮันตัวที่แบบว่าเจอเซอร์เก่งก็จุกได้ มีข้อเสียอยู่หนักๆเลย แบบอุ้มเซอร์ไม่ได้เนี่ยเก็บสีไม่ได้ แต่ก็เรียกว่าเป็นข้อดีคนละแบบด้วย เอาว่ะปั่นเครื่องว่ะ มาปั่นเครื่องว่ะ ทุบอืม อ่ะ อ่ะอ่ะยืนรอเลย เอาแบบว่าอ่ะยังไงดี อ่ะอ่ะยืนรอเลยหน้าไม้ยืนเกาหัวละ ยืนเกาหัวละเออแล้วไงอืมแดดดี้ตีไม้แตก อืมเอาไม่โดน อ่ะอ่ะยังไงดี อ่ะยังไงดีอ่ะยังไงดี อ่ะยืนจ้องมาดิบอกผู้ยังรู้ว่ายังไงล่ะครับยังไงล่ะครับมีนกอะครับ นะผู้ยังมีนกอะครับเครื่องสั่นอยู่นะ ผมเห็นอยู่ อืม เนี่ยเอ้ยโดนไปหนึ่งที อืมจุดยังไง ว้าไป สวัสดีคุณนักบทหญิง นะครับน่าจะ สามารถ ลุกขึ้นมาปั่นเครื่องต่อได้ เออโดนหนึ่งที เล่นยากเล่นยากเดดดี้ เอาวะวุมวัมวะไปด้วยวุมวัม วุมวัมวุมวัม เฮ้ยโอ้โหช็อตนี้ มันจะเกินไปแล้ว นักบอลหญิงเอ้ยลุกเองว่ะลุกเองว่ะ คือตัวเนี้ยมัน โดนจุดเครื่องแน่นอนฮะผมบอกเลย เออ มึงมัม เอาเวน ติดอะไรวะเนี่ย เออ จุดยังครับ คานกันไว้เหลือเกิน เด็ดดี้มาแล้วจุดเครื่องมาก็มีคนหนึ่งตาย บอกเลย เอ้ยจุดแล้วว่ะ เอาว่ะมันทำอะไรไม่ได้บ้างวะเนี่ยเด็ดดี้เนี่ย เออมันจะวนตรงนี้แล้วครับผม อืม วนกลับมา เออยืนรอแบบชิวๆแบบชิวๆ ชิวๆครับชิวๆ เอากูติดอะไรเงี้ย อ่ะยืนรอไปวนไปเก้าอี้เนี่ย วนไป วนไปยังไงก็เดี๋ยวแบบว่าเดี๋ยวก็มีนก ก็มีนกสักตัวหนึ่ง อ่ะง้างจุดดับ เออแบบว่ามีนกจ้องจ้องเอานกมานะครับ โอ้ไม่เออไม่โดนด้วย ตายไป ตายไหม teleport ไม่ได้ฮะ มันก็จะแห้งไวนะครับประตูเปิดแล้ว ออกไปแล้ว มันตัวที่แบบผมบอกเลยแม่งเก็บสี่เซอร์ไม่ค่อยได้ฮะ ตัวมันแบบ เออเป็นอย่างนั้นเลยฮะเซอร์มันตีล้มไปสุดท้ายมันก็ลุกขึ้นมาเอง hunter ที่แบบปล่อยให้เซอร์ช่วยตัวเองได้เนี่ย เป็นอะไรที่บกพร่องมากเลย นะปกติเซอร์นั่งเก้าอี้เกมนี้จะแบบ ไงก็แบบตายแน่นอนอะ ไม่สามารถแบบลุกเองจากเก้าอี้ได้แต่นี่คือแบบแม่งลุกเองได้ไง ยังไงก็ยังลุกเองกันเรื่อยๆฮะตีให้ตายไงก็ไม่ เอ็ม วี พี ฮะ